สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องยูทูบหม่องนี่อีสานเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะบ่ได้ออกบ้านครับ มาทำงานเจ้าของพี่น้อง มาผายข้าวไว้ 3-4 มื้อแล้วล่ะครับนี่ วันนี้ผายไว้แล้ว มื้อนั้นข้าวบ่พอพี่น้องก็เลยหาพืชตัวอื่นมาปลูกพี่น้องครับ ก็พอดีนะครับ ได้สั่งพันธุ์หญ้าเพิ่นมาปลูก บัดทีนี้ก็สิเป็นการถ่ายคลิปปลูกหญ้าครับ วิธีการปลูกหญ้าแบบมือใหม่อย่างหม่องนี่อีสานนี่ครับ เฮาก็เคยปลูกเด้พี่น้อง ก็ศึกษาเพิ่นจากยูทูบคือกันล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มาสองพันธุ์ครับ เป็นพันธุ์เนเปียจักรพรรดิ ปลูกแล้วครับนี่ สั่งมานี่ อย่างละงานเด้อพี่น้อง ไฮ่นานี่มันสองงานเด้อครับ สั่งเพิ่นมา 1,000 เพิ่นว่าเพิ่นแถมให้ 200 เป็น 1,200 ปลูกเดี่ยวแน่ ปลูกคู่แน่ครับ ย้านมันบ่พอ นี่ก็ปลูกระยะ ความห่างของร่องนี่ก็คือเป็นแถวจั่งซี้ก็เมตรหนึ่งครับ ระหว่างลำต้นก็ประมาณ 70-80 แล้วครับนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่วางคู่นี่เห็นบ่นี่ ปลูกแบบง่ายๆครับ ให้รถมาปั่นไว้ หญ้าก็บ่ตายแม่พี่น้องเบิ่ง ปั่นคือเฮ็ดนาแหละครับ บัดนี้มันบ่มีพันธุ์ข้าวเนาะ ก็เลยปลูกหญ้าครับ ปลูกไว้ เจ้าก็ปลูกเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง หญ้านี่ก็ได้ ที่มันว่างก็เลยปลูกไว้ครับ เฮ็ดนามันได้เฮ็ดซุปีเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าปลูกหญ้ามันบ่ได้เฮ็ดซุปี ก็เลยลองเบิ่งครับนี่ นี่ครับ แต่ว่าสิปลูกสามอย่างหมดครับ อีกไฮ่หนึ่งอยู่พู้นครับ เดี๋ยวสิปลูกเป็นหญ้าในครับ พอดีฝนตกครับ ก็เลยได้มาเสียบเอาเลยพี่น้อง ปลูกแบบมือใหม่แบบง่ายๆนี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ที่สองนะครับ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลพี่น้อง บ่มไว้แล้วแหมพี่น้องเบิ่งดูพวกครับ เกิดดีดี มันสิหักบ่เนี่ยพี่น้องเบิ่งดูนี่ อันนี้ก็สั่งเพิ่นมา 1,000 จะว่าเพิ่นแถมบ่บูครับนี่ ปลูกระยะเดียวกันเลยพี่น้อง เมตรคูณ 0.70 เนี่ยพี่น้อง จะว่าปลูกได้แล้วพุ้นครับ อันนี้ไปปลูกแถวพุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นกำลังปลูกอยู่เนี่ยพี่น้อง เนี่ยครับ มันสิบ่หักเบิดก่อนเลยพี่น้อง มัดใส่ถุงปุ๋ยไว้แล้วก็หยอดน้ำเคี่ยมหนึ่ง น้ำไอ้เครื่องดื่มชูกำลังแหมพี่น้อง เบิ่งมันแตกดีอีหลีนะครับ 2-3 มื้อเด้พี่น้องเนี่ยเบิ่ง ตอนเขาปลูกมันสิบ่หักเบิดเลย แต่ได้เป็นหญ้าหวาน แต่ว่าก็มีตั๊กแตนอยู่แหละครับ คันนั่นก็เอาไว้ถ้าให้พี่น้องผู้ใดที่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงตั๊กแตนครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อยมาว่ากันครับ อีก 2-3 เดือนพุ้นล่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิพาไปปลูกอยู่ทางพู้นพี่น้อง ไปเนี่ยไปปลูกนำกันบัดเนี่ย อันนี้หญ้านี่ปลูกเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับนี่ หญ้านรกจักรพรรดิปลูกเรียบร้อยแล้ว เกียบบ่พอครับ เบิ่งเอา นี่ ร่องนี่มันได้เป็นคู่ก็มี เป็นเดี่ยวก็มี หญ้านรกเรียบร้อย บัดนี้นี่เป็นหญ้าหวานอิสราเอลเลยครับ อยู่คนละมุมไฮ่นาพี่น้อง พุ้นน่ะ ช้างใหญ่เรากำลังปลูกอยู่พู้น นี่ครับเบิ่งเอา ระยะก็แบบบ่มาตรฐานบันไดดอกพี่น้องปลูกของเจ้าของเนาะ นี่ครับมาเบิ่ง เราเชือกขึงนี่ครับเชือกฟางเชือกเขียวเขาขึงแล้วก็ เอาไม้แปะแปะแปะเอาเลยพี่น้อง เพราะพิธีพิถันบันไดครับเนี่ยเบิ่งเอาฝ่า พุ่นสร้างกำลังปลูกอยู่ฝ่าครับพี่น้อง พุ่นนะ เดี๋ยวผมก็จะไปเบิ่งว่าเราให้เราสาธิตดูปลูกจังใด ไปครับไปเบิ่ง ปลูกได้หลายแถวแล้วพี่น้องเอาให้แล้วมื้อเนี่ยครับ เพิ่นว่าฝนตกสิมาอีกแล้วมื้อเนี่ย อุตุว่าฝนสิตกครับ แต่ว่ามันตกมื้อวานนี่ดินก็พอซุ่มอยู่พี่น้องนี่ กะว่าบ่ได้หดน้ำเลยครับเบิ่งเอานี่เบิ่ง นี่สร้างไงกำลังปลูกนี่พี่น้อง
ทำในกำลังปลูกเบิ่งหน่อยดิ
ผู้เชี่ยวชาญนี่ครับนี่ด้านการปลูกอ้อยครับ แต่ว่าปลูกหญ้าของก็ปลูกน้ำกันมื้อแรกเป็นบ่อสร้าง
ปลูกมื้อเดียวแล้วบ่เคยปลูก
ปลูกวางคูเด้พี่น้องนี่ครับ
บ่เคยปลูกจักเทื่อไหม
นี่ครับเอาเบิ่งมีการไม้แทกเรา นี่ปั๊บ มาตรฐานเป๊ะเป็นบ่อสร้าง
เป๊ะบ่ ก็จะได้ความเหมาะสมไหม
ผู้ใดสนใจเด้อครับผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ใกล้เขตบ้านเพชรเนี่ยถามมาซื้อเอาพี่น้อง เพราะว่า ผมก็ปลูกไว้ซื้อได้ครับว่าท่านมีงัวมีควายดอกพี่น้องมีแต่ตั๊กแตน โครงการก็สิปลูกให้ตั๊กแตนล่ะครับที่แรก นี่ครับปลูกแบบง่ายๆสบายๆเป็นบ่สร้าง
ง่ายร่นว่า
จากว่าเพิ่นพากันปลูกจังซี่บ่วุ่นว่าสร้างเนาะ
บ่เคยแก่เนี่ย
แต่ว่าก็เบิ่ง
เคยอย่างเทื่อ
YouTube คร่าวๆเพิ่นปลูกจังซี่ล่ะพี่น้อง
เทื่อที่แรกว่าน่ะ
ครับนี่เบิ่ง เพราะไฮ่นามันก็เป็นไฮ่นาที่ เอารถมาปั่นไผเข้าแม่พี่น้องมันได้หญ้ามันหกหลายมันเลยบ่ตายครับเบิ่งเอาบ่ แค่เอามือแหย่เป็นหูซื่อๆแล้วก็ฝังไว้เนาะสร้างเนาะ
เท่านั้นแล้ว
ปลูกง่ายอยู่แต่ว่าจักสิรอดบ่รอดค่อยว่ากันแม่นบ่สร้าง
ว่ากันใหม่อีก
เพราะว่าอาศัยน้ำฝนเด้พี่น้อง
น้ำประปาบ่มีดาน
น้ำบาดาลบ่มีแต่ว่าน้ำคันมันแล้งแท้ๆก็สิสูบน้ำสระพุ่นแหล้วครับยอมๆเอา นี่เบิ่งการปลูกของสร้างเราดูครับนี่ ระยะ75โอ้70เซนเนาะสร้างเนาะ
เสียเนาะ
70เซน
ย่านมันงำกันมันก่อใหญ่แพ้ไว้
มันดินทรายนี่แพ้บ่ล่ะ แต่ว่าระวางร่องนี่ก็เป็นเมตรหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเอา หม่องบ่มีหญ้าวัชพืชธรรมชาตินี่ก็ปลูกง่ายแม่นบ่สร้าง
มาอยู่แล้ว
หม่องใดหญ้าโฮกๆได้ดึงเงาหญ้าออกก่อนแม่พี่น้อง
โอ้ยบ่เป็น
เนี่ยเบิ่งดูพี่น้องครับ มือใหม่ครับปลูกทั้งคู่ มันแดดฮ้อนก็เลยเอิ้นเรามาปลูกครับเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกอ้อยแม่พี่น้อง นี่ครับเบิ่งเอาวุ่นเราเป๊ะระดับใดครับเห็นบ่
ที่แล้วเดี๋ยว
ความเป๊ะเด้เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา อันนี้ก็เป็นงานหนึ่งคือกันเด้พี่น้องเบิ่งมันสิพอบ่ บ่พอก็สิเป็นใส่ท่อนเดียวคือเก่ามันบ่ซ่าง
เก่าแล้วโอ้ยน่าจะพออยู่นะ
เนาะอันนี้มันบกผุ่นแหม มันเป็นพันธุ์ที่น้อยครับแต่ว่าได้หลายเด้พี่น้องผมเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเอาครับพุ่นน่ะ ทางออดแอดออดแอดออดแอดพุ่น
น่าจะพออยู่ดอกก็สิเครื่องอะไร
ครับ
นั่นบ่
นี่ครับเบิ่ง กะว่าเกิดทุกตาแล้วมันบ่ทางเนี่ย
ตาเนาะ
เดี๋ยวว่ามัดใส่ถุงไว้แหมพี่น้องมันมาแตกดีเลยครับมันเป็นผลดีบ่ครับปลูกจังซี่แหมเนาะ
ดี
ลองมึงดูพี่น้องครับมันหักบ่หรือมันสิตายไปหน้าก็บ่รู้ล่ะครับนี่
ตายดอก
แต่มันแตกแทบทุกตาแม่พี่น้องเลย มัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็หยอดน้ำเครื่องดื่มชูกำลังอย่างมันมาคือเกิดดีคักแต่พี่น้อง เพิ่นว่าให้บ่มจังซี่ล่ะผมก็บ่มบ่เป็นผมก็เลยบ่มใส่ถุงไปเลยนะพี่น้อง ถ้าลางคนเห็นเพิ่นเอาแซ่ในกะละมังซั่นนี่ผมบ่มีแนวแซ่เนาะ ท่อนพันเป็นพันพุ่นแม่นเนาะสร้างแม่นบ่ สิแซ่จังไดแม่นบ่
พันละ แค่ไหวหรือแค่ยังไง
เนาะก็เลยมัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วพี่น้องหดน้ำเอาเลยนะครับง่ายๆนี่ครับผู้เชี่ยวชาญด้านปลูกอ้อยแต่มื้อนี้ให้มาปลูกหญ้าพี่น้อง แถวนี้บ่ต้องห่วงครับตรงเป๊ะแม่นบ่สร้าง
พูดแล้วเว้ย
<laughs> สุดยอดเด้ครับพุ่นอ้าวพิถีพิถันพุ่นครับ ระบบหม่องใดขี้ไถแก่นนี่เอามือควัดเลยบ่สร้าง
ขวดโลดไปที่นั่นไร
นี่ครับบ้านเมียงเพิ่นปลูกคือว่าผมบ่พี่น้องมึงดูพุ่นเอานิ้วขวดปั๊บปั๊บพุ่นนี่พี่น้อง อันนึงมันนึ่งไปคนละทางมันบ่สร้าง
ฟังว่า
เทคนิคพิเศษเด้พี่น้องมึงว่าประณีตประณีตพุ่น ต้องวัดกลางหลุมเป๊ะพุ่นเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ครับระบบมาตรฐาน ISO นี่
โอ้พุ่นแล้ว
เบิ่งดูครับนี่มือใหม่อ่ะ <laughs> ขาไทยแต่คลิปอยู่นี่สิแล้วบ่มื้อนี้พี่น้องเปียกเบิดแล้วครับนี่ อันนี้9 นาฬิกาเด้พี่น้องแต่ว่าฮ้อนจัดเลยครับเฮียนี่โอ้ยสุดยอดเปียกเบิดมันบ่สร้าง
จะให้กันไปบ้านแล้ว
เฝ้าปลูกเฝ้าแล้วพี่น้องเมื่อเพราะว่าเพิ่นว่าฝนสิตกได้มื้อนี้พี่น้องก็คันตกมาก็ซ้ำถือเลขพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่ครับยังระยะจากนี่ไปหาป่าอ้อยนี่ ปลูกครับปลูกพืชแหวกแนวได้พี่น้อง ปลูกแบบปลูกหญ้าแบบบ่มีงัวแม่นบ่สร้าง
มีง้อแล้วเริ่มซื้อเนาะ
งัวบ่ทันซื้อครับให้หญ้ามีแล้วค่อยซื้อก็ได้พี่น้อง
เขาต้องเตรียมแปลงหญ้าไว้ก่อนกันว่า
ครับค่าขี้ข้านเฮ็ดนาก็ค่อยซื้องัวมาเลี้ยงครับเบิ่งเอานี่ นี่ครับนี่อันนี้ปลูกมาแล้วเด้ครับนี่เบิ่งดูนี่ อันนี้สิปลูกหญ้าในครับอันนี้ก็บ่ทันได้ลงเข้ากันเด้พี่น้องปั้นไว้คือกัน เดี๋ยวไปหาพันธุ์หญ้าในมาปลูกก่อนครับนี่ นี่ก็สองงานคือกันล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ค่อยติดต่อมาเด้อครับผู้ละอีก ครึ่งปีครับสิลงขายดอกคันบ่ทันมีคนมาซื้อ แต่ว่าตอนนี้ มาปลูกแล้วก็ถ่ายบรรยากาศก่อนพี่น้องมันบ่ได้เลาะ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่ละเนี่ยเบิ่งเอา เมียเด้พี่น้องนี่เว้าอาจสิเสียงบ่ปกติปานใด เพราะตอนนี้หูอื้อแล้วลมออกหูฮ้อนหลาย กว่าครับเบิ่งดูพี่น้อง พอเสียบลงก็เกิดเลยครับพุ่นเกิดดีให้ เกิดแล้วจักสิยังบ่ยังค่อยว่ากัน
ไม่รุ่นหญ้าก็มีเด้
<laughs> ขนาดหญ้าธรรมชาติบ่ได้ปลูกถืกฝนมันยังเกิดพี่น้อง อันนี้ตั้งท่าปลูกก็ร้อนบ่ยังก็โพดแต่ร้อนแม่นบ่สั่ง
ปวดสะดวก
ปลูกหญ้าบ่พันเฮ็ดหยังบ่ได้กินดอกเนาะเฮาเนาะสั่งเนาะ
โอ้ยจะปลูกไว้งั้นได้ขายเนี่ย
<laughs> เพิ่นว่าปลูกอันนี้ได้ขายไว้ก็อ้อยพุ่นนี้สร้างคันมันเป็นลำมันแล้วนี่
นั่นบ่
แม่นบ่ได้พอปีเด้น่ะได้ขายเลย จักว่าผู้ใดสิซื้อเนาะสร้างบัดนี้เนาะ
ไปจะซื้อทางตลาดได้บ่ล่ะ
ผู้ปลูกก็ซื้อให้เป็นลูกค้า VIP ก่อนนี่เปียงล่ะนี่แหม เซ็นสัญญามัดจำการซื้อขายล่วงหน้าว่าเวียงปลูกพร้อมมาเกี่ยวเอาพร้อมนี่แหม ไปซื้องัวเด้อสร้างเด้อเจ้าอ่ะ
ซื้อแท้ละว่า
ผู้ใดมาปลูกผู้นั้นก็มาซื้อให้เนาะ นี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ครับบุญหญ้ากันแท้กับบ่ทันได้ตัดพี่น้องจะว่ายากอีหยังครับเนี่ย หาแต่เลาะอยู่ เข้าบ้านเลี้ยงเพิ่นได้เพียงหัวเข่าผมของก็ปลูกเฮาบ่ทันได้เกิดซ้ำ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้สิเอาให้นี่ให้มันแล้ว พักผ่อนจากมื้อสองมื้อครับไปหาพันธุ์หญ้าในก่อนพี่น้องค่อยสิเอามาปลูกใหม่ หญ้าในมันบ่ได้ปลูกจังซี่เด้พี่น้องปลูกแบบเล่นขี้ตมแม่นบ่ทาง
ทำวันก้ามแล้ว
ต้องสูบน้ำให้มันเป็นขี้ตมแล้วมาห้อยห้อยห้อยมาไม่ปกปกคาดคาดเอาพุ่นนี้พี่น้องครับนี่
วันก้าล้วนนะ
เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิไปปลูกหญ้าก่อนเด้อครับมันสิบ่แล้วมัน9 โมงแล้ว เดี๋ยวค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งดอกครับว่ามันเป็นจังไดมือใหม่ปลูกหญ้าเนี่ย ปลูกแบบซัมมาปีแบบมุนอุ้ยปุ้ยเนี่ยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าดินซุ่มดีอีหลีเด้อครับฝนตกแต่เมื่อก่อนเนี่ยครับผมเบิ่งเอา บ่ได้หดน้ำเนาะครับยานอาทิตย์หนึ่งเนาะสร้างเนาะ
โอ้บ่ได้หดน้ำดอก
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละครับค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ